สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับช่องที่นำเสนอเรื่องราวทางการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านนะครับ ไปพบไปเจอสิ่งอะไรดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรก็จะนำมาฝากครับวันนี้ไปเจอต้นช้อนเงินช้อนทองนะครับที่ ติดยอดมาจากต้นตอก็คือต้นไทรเป็นต้นใหญ่มากนะครับอยู่ที่วัดนะครับแถวๆลำลูกกาครับ มาดูลำต้นเขาใหญ่มากนะครับน่าจะเป็นต้นไทรข้างบนนี้ติดยอดนะครับติดตาด้วยต้นช้อนเงินช้อนทอง แล้วก็ทำเป็น ร่มนะครับเป็นต้นใหญ่เป็นร่มลักษณะนี้ ผมเข้าใจว่านี้ใช้เวลาหลายปีครับเห็นไหมครับร่องรอยของการติดยอดนะครับต่อยอด นะครับเป็นการเสียบตอใหญ่ๆ แล้วก็เลี้ยงให้มันโตขึ้นมาลักษณะนี้ก็คงจะใช้เวลานานครับ นี่คือ การ ทำช้อนเงินช้อนทองให้เป็น ร่มนะครับเป็นรูปทรงเห็ดหรือว่าเป็นรูปทรงร่มได้อย่างสวยงามนำมาฝากครับไปพบไปเจอสิ่งดีก็นำมาฝากครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ